เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Speed Drifter กันอีกแล้วนะฮะ มาบ่อยๆ ยาวๆนะฮะ วันนี้เราจะไปเกรียนคนในโซนฟรีสไตล์ของ Speed Drifter นะครับผม หลายๆคนงงว่าโซนฟรีสไตล์คืออะไร งั้นเราไปรับชมกันเลยครับผมไปกันเลย ไป เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในโซนฟรีสไตล์ของ Speed Drifter เป็นอันที่เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป็น มันชื่อโหมดไม่ได้โหมดโซนฟรีสไตล์นะผมก็เรียกไปอย่างนั้นเลยนะ ฮะ มันไม่ใช่โหมดโซนฟรีสไตล์แต่ว่าผมจะเรียกไปอย่างนั้นเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราหาคนมาต่อยนะฮะ โอเคมาแล้ว ต่อยแม่งเลย ต่อยมัน ต่อย เดี๋ยว หาหมัดก่อนนะ หมัดอยู่ไหนวะ เต้นก่อน เต้นเต้น นี่ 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 เป็นไง เป็นไง โอ้ เป็นไง เป็นกันนะฮะ เต้นแบบนี้ โดนเขากระทืบแน่นอนนะฮะ โอเค โอเค ตอนนี้เราได้กระทะทอดไข่มานะฮะ ต่อย ต่อยแม่ง ต่อยแม่ ต่อยมันเลย ต่อย ต่อยไปฮะ ต่อยไปฮะ ต่อยฮะ ต่อย จังหวะนี้ต่อย ย่อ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  เอาตายหนึ่ง แตกหนึ่ง ย่อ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 ฮ่าฮ่า ต่อย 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 โอ้ เดี๋ยวเราจะเอากระทะทอดไข่นะไปตีหัวคนอื่นนะฮะ เออ เออ มาดิ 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 เอาปะล่ะ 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 มาดิ มาดิ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ แตกหนึ่ง อ้าฮะ จะตาย ไว้ชีวิตข้าเถอะนะ นี่ค้อนทุบ ค้อนทุบ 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 ค้อนทุบฮะ ตายหนึ่ง ค้อนทุบ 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 เอาไม่ตาย ค้อนทุบ ค้อนทุบ อือหือ มา ไปต่อยอะไรเขาฮะ ไปต่อยอะไรเขาฮะ โดนปะล่ะ โดนปะล่ะ เอาปะล่ะ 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 อ้าว ผมจะตายทุกคน เรียบร้อยฮะ กลายเป็นหมูแล้วฮะ เออ ผมกลายเป็นหมูเลยนะฮะ ตอนนี้เราจะเดินเล่นไปนะฮะ กลายเป็นหมูตาไร อี ใครตีผมตะกี้ ตะกี้ ใครตีผมตะกี้ ไปต่อยเขาอีก ไปต่อยเขาอีก บ้าเปล่า บ้าเปล่า บ้าเปล่าเราอะ บ้าเปล่าเราอะ บ้าเปล่า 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 อะ บ้าเปล่าเราอะฮะ ขอเอาค้อนตีหัวหน่อยดิ นี่เนี่ย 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 เอาเฮ้ย โอ้ ตอนนี้เราลงมาสู่มหาสมุทรนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรือนะฮะผม เข้าไปไม่ได้อีก โอ้ติดติดติดเข้าไปไม่ได้นะฮะ สุดแค่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะลองนั่งดูนะฮะ รับลมชายหาด นั่งได้ปะวะ กดตรงไหนวะ กดตรงไหน <laughs> ไม่เป็นเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ทุบเขานะ ทุบเขานะ ทุบ ทุบฮะ ทุบ ทุบ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปดูในโซนแต่งงานนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ในโซนแต่งงานนะฮะ อ้าว จะเป็ดรวยนะเราอ่ะ เอามาเงินมาแบ่งกันบ้างดิ แน่ใส่แว่นซะเท่เลยนะฮะ ตัวเบลิ่มเลย นะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะ โซนแต่งงานนะฮะ ผมมันอยู่ตรงไหนวะ ผมลืม โซนแต่งงานอยู่ตรงไหนวะ
Okay.
เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงครับ น่าจะขึ้นไปตรงนี้นะ โอเค โอเค น่าจะขึ้นไปตรงนี้ น่าจะถูกอะ หรือเปล่าวะ เอาขึ้นไปไม่ได้อีก ทางไหนวะ ผมลืมแล้วอ่ะ หาดิ หาดิ รออะไรอ่ะ นี่ นี่ นี่ป่ะ เออ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะฮะ เราจะไปรีวิวบ้านของใครก็ไม่รู้นะฮะ เน่ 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 <laughs> นี่ นี่เน่ นี่ นี่ นี่เน่ เฮือ เฮือ ลูกปั้นนะฮะ ตีลูกปั้น ฮะ ลงดิ รออะไรล่ะ ลงดิ เอาลงไม่ได้ ไป อ้าว ลงไม่ได้เฉยเลย มาได้ทางเดียวเหรอเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวเราขอหาโซนอะไรดี โซนแต่งงานอยู่ไหนวะผมลืมแล้ว อ๋อ ตรงนู้น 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 นู่น ตรงนู้น ตรงนู้นอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปนะฮะ โซนแต่งงานนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปนะ เราจะว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปนะครับผม โอเค ไป ไปเลย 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 ไปนะฮะ ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรนะฮะ ไปเลยฮะ ไปเลย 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 ว่ายน้ำไปเลย ว่ายน้ำไปเลยฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนแต่งงานเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ โซนแต่งงานก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค โอเค อ๋อเขาทำอะไรกันใต้น้ำเนี่ยบอลเล่ใต้น้ำบ่ ทำอะไรกันนะโดดเป็นกิ้งกือเลยเออ ทำบ้างดิเออไม่ชวนเลยเอ้ยปลาน้อยปลาน้อย ปลาน้อยปลาน้อยทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะปลาน้อย ปลาน้อยจ๋าทำอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ ปลาน้อยปลาน้อย เนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับโซนพิตาตายเดี๋ยวเราพาไปดู ที่เรือย้อนนะฮะเรือย้อนไม่น่าจะไปได้นะเพราะมีเส้นกั้นไว้อยู่ เนี่ยเส้นตรงนี้นะฮะปลาน้อย เฮ้ยแล้วปลามันทะลุไปได้แล้วผมทะลุไปได้แล้วเนี่ย สงสัยตัวเราใหญ่เกินไปนะฮะ ข้ามไม่ได้จริง เรือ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  นี่ประมาณนี้นะ นี่เจ้าเป็ดน้อย เฮ้ยเข้ามาดูได้ด้วยอยู่ แน่รวยจังเลยเราอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขึ้นได้ปะ แน่ขึ้นได้ด้วย แม่ถ้าขึ้นได้ผมจะขึ้นไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ ขึ้นโดนเป็ดน้อยเป็ดน้อยเป็ดน้อยขึ้นไม่ได้อีก โอ้ย สวยนะโซนพิตาไตของสปีดดิฟสวยนะฮะ สวยมากเลยนะฮะ สวยสวยสวยมาก เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนอีกสักรอบหนึ่งนะฮะก่อนจะจบคลิป ไปขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเข้าซอยนี้ไปดูนะฮะว่ามันจะ เป็นอย่างไรนะฮะโอ้เจ้าหมู เจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมู เนี่ย เดี๋ยวเราลงไปหา เฮ้ยแล้วเขาขึ้นไปทำอะไรนั่นน่ะ ฮะโรคจิตเหรอเราอะฮะ ขึ้นไปก็ไม่ชวนเลย โอเคก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับถ้าอยากให้ผม รีวิวอะไรในสปีดดิฟนะฮะก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ